ทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่น่ะเหรอ มันคงเริ่มจากประโยคที่เราคุยกันเล่นๆ เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เรายังเจอกันไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสก็รีบมา เป็นประโยคที่มีความรุนแรงในความรู้สึกของตัวมันเอง มันมากพอที่จะทำให้เราขับเคลื่อน ร่างกายที่ไร้ซึ่งพลังนี้ออกเดินทาง เพื่อเจอกับคนที่เราไม่ได้เจอมานาน หนังสือที่ผมเตรียมไป ถูกทำลายลงด้วยสารเคมีในสมอง และผมก็ได้หลับไปครั้งนี้เราเปลี่ยนจากจักรยานเป็นรถทัวร์ แล้วเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าความคิดถึง เป็นตัวพาเราไป สู่สถานที่ที่ผมไม่ได้มาเกือบ10 ปี ครั้งสุดท้าย ก็น่าจะเป็นงานรับปริญญาละมั้งหลังจากที่ผมไปถึง เราก็จะไปเจอกันที่จุดรวมพล จุดรวมพลที่ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะยาวนานสักเท่าไหร่ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้เราเคลื่อนไปข้างหน้าได้ มันไม่ใช่ปีกของนก หรือขาของเรา แต่มันคงเป็นความคิดถึง คิดถึงอะไรบางอย่าง หรือคิดถึงใครมากๆ ผมว่านั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง หลังเสร็จจากอาหารมื้อนี้ สิ่งที่จะหายไปก็คือ กลุ่มเพื่อน แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ ก็คือ มิตรภาพ และความคิดถึง ผมเชื่อว่า ถ้าแรงคิดถึงมากพอ พวกเราจะเจอกันอีกครั้ง ในสถานที่แห่งหนึ่ง สุดท้ายแล้ว ผมก็คงพูดได้เพียงว่า แล้วเจอกัน เมื่อเจอกัน